วันนี้พี่ออยนะครับผมมีลูกอม Ice Breaker นะครับเป็นรสชาติใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆเป็นลูกอมที่ดังมากๆเลยนะในต่างประเทศนะครับผมเขาเป็นรสผลไม้นะครับแล้วก็จะมีเม็ดฟูนะครับรสชาติของเขาเนี่ยถ้าใส่ในแก้วน้ำมันจะมีเม็ดฟูๆออกมาแล้วก็รสชาติเนี่ยหอมหวานผลไม้มากๆเป็นที่นิยมในต่างประเทศมากๆเลยนี่ครับคนต่างประเทศซื้อเยอะมากๆเลยนะแล้วก็คนไทยเนี่ยก็เริ่มกินกันเยอะมากขึ้นด้วยครับเพราะว่ารสชาติเขาเนี่ยหอมหวานอร่อยนะแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นรสชาติใหม่มีทั้งหมด3รสนะครับก็จะมีรสเขียนว่ามีแตงโมนะครับมีเป็นรสแอปเปิลเขียวแล้วก็เป็นส้มเขียวหวานด้วยนะครับผมก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับสนใจรสชาติใหม่ตัวนี้นะก็จะเป็นกระปุกขนาด42 กรัมนะครับตอนนี้เราได้สั่งของเข้ามาเยอะเลย Ice Breaker ตอนนี้มีลงในตะกร้านะหลายรสชาติมากนะครับแต่ว่าขอแนะนำรสใหม่ของเราเนาะใครที่เป็นสายทานผลไม้แบบเน้นกินลูกอมอ่ะตัวนี้ครับอร่อยมากๆเลยฝากตะกร้านี้ด้วยเนาะแนะนำเลยว่ามันหาซื้อยากจริงๆนะครับรสนี้มีมาเพิ่มแล้วว่ากดที่ตะกร้าเลยน่ากินมากฝากด้วยจ้า